สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกเอเชียนคัพด้วย 3 คะแนนนะครับ เราเอาชนะคีร์กีซสถานไป 2-0 อาร์มศุภชัยใจเด็ดเป็นฮีโร่นะครับทำคนเดียว 2 ประตู เราเปิดหัวได้สวยแบบนี้เนี่ยเฮ้ยมันมั่นใจนะครับ มีลุ้น เข้ารอบตามเป้าได้นะครับ เกมกับคีร์กีซสถานโค้ชมาซาทาดะอิชิอิขยับสุภโชคสารชาติมาเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับแทนตำแหน่งของเจชนาทิพย์ แนวรุก 3 ตัวมีบดินทร์ผาลา ศุภชัยใจเด็ด สุพนัทเหมือนตา ศุภชัยเล่นหน้าเป้าแทนธีรศิลป์นะครับส่วนกองกลาง drop สารัชอยู่เย็นเป็นสำรองให้วีรเทพป้อมพันธ์เล่นกับพีรดลฉ่ำรัศมี แสดงว่าอิชิอิเน้นใช้ความแข็งแกร่ง ใช้ความเร็วนะครับเข้าสู้กับคีร์กีซสถาน ซึ่งเราก็ทำได้ดีนะครับท่านผู้ชมครับเกมรับถือว่าแน่นนะสวนกลับก็ได้ลุ้นด้วยนะครับนาที 26 บดินทร์ผาลายิงไกลโดนผู้รักษาประตูโตโกทาเยฟปัดออกมานะครับ มือไม่เหนียวนะครับปัดออกมาเข้าเท้าศุภชัยซ้ำเข้าไปไม่เหลือนะครับทีมไทยออกนำ1-0 เราเล่นตามแท็กติกเป๊ะเลย น่าจะได้เพิ่มอีก 2-3 ลูกด้วยนะครับในครึ่งแรกเนี่ย ช่วงต้นเกมสุภโชคกดชนเสา ศุภชัยซ้ำเข้าไปแล้วนะครับซ้ำเข้าไปแล้วเฮไปแล้วเว้ยเฮ้ยแต่ เฮเกอร์นะครับศุภชัยล้ำหน้าไปซะก่อนล้ำจริงนะครับ สุพนัทเหมือนตาหลุดไปยิง2หนอ่ะชนคานลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งยิงออก น่าเสียดายนะครับครึ่งแรกไทยนำ 1-0 ครึ่งหลังโค้ชอิชิอิส่งสารัชอยู่เย็นแทนพีรดลซึ่งช่วงท้ายครึ่งแรกเขามีอาการบาดเจ็บนะครับ ตั้งสารัชอยู่เย็นลงมา นาที 48 เราได้ลูก 2 อันนี้ถือว่าสำคัญมากเลยนะ ได้ลูก 2 ช่วงต้นครึ่งหลังนะครับ นิโคลัสมิเคลสันโยนเข้ากลางสุภโชคขึ้นไปโหม่งแต่พลาดนะครับโหม่งไม่โดนแต่มันกลายเป็นดีเพราะบอลตกเข้าเท้าศุภชัยใจเด็ด นะเด็ดจริงนะครับซัดตูมเข้าอีกเป็น 2-0 เลย ยืนโล่งๆนะครับศุภชัยเนี่ยเขาเป็นกองหน้าที่หาตำแหน่งยืนดีมากเลยนะเป็นพวกจมูกไวนะครับรู้ว่า ควรจะอยู่ตรงไหน นะ ยืนถูกที่ถูกทางนะครับศุภชัยใจเด็ดเบิ้ลนะครับยิงคนเดียว2ลูกทีมไทยเอาชนะคีร์กีซสถานไป 2-0 เก็บ3แต้มแรก เป็นประเดิมได้สำเร็จนะ นัดนี้รวมๆแล้ว โอเคเราทำได้ดีนะครับถือว่าทำได้ดีนะแต่มันยังมีหลายจุดที่ต้องปรับอ่ะ <laughs> โดยเฉพาะเรื่องการครองบอลนะครับอันนี้พูดกันตามตรง ครองบอลยังไม่ค่อยดีนักนะครับเสียบอลกันง่ายเกินไปนิดหนึ่ง กองหลังนะครับกองหลังเนี่ย เปิดบอลจากหลังขึ้นหน้าไม่ค่อยดี เอเลสดอเลาะเกมรับเหนียวนะครับ แต่จ่ายบอลเข้าเท้าคู่ต่อสู้ไปหลายลูก <laughs> ไอ้ตรงเนี้ย มันไม่ค่อยดีเพราะว่าทำให้คู่แข่งได้บุกต่อเนื่องนะ ถ้าไปเจอทีมที่ counter press เร็วๆนะครับหน้าคมๆไวๆเนี่ยเฮ้ย เรามีสิทธิ์ลำบากได้อยู่นะครับอันนี้ต้องปรับนะ สุภโชคสารชาติที่ถูกจับมาเล่นกลางรุกแทนเจชนาทิพย์ ผมว่าเขายังไม่ค่อยคุ้นกับตำแหน่งใหม่นะครับยังเล่นไม่ค่อยดีนักนะ ยังปรับตัวไม่ค่อยได้แต่เคลื่อนที่น้อยไปนิดนึงนะครับน่าจะมีส่วนร่วมกับเกมมากกว่านี้นะ สุภโชคคงต้องขยันขึ้นนิดหนึ่งนะครับ นะ ตัวที่เด่นสุดของทีมไทยในนัดแรก มี2คนนะครับก็คือนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์นะครับนิโคลัสคุณแม่เป็นคนพิษณุโลกนะครับเล่นดีมากทรงนี่บอลยุโรปเลยแบ็คยุโรปชัดๆเลยนะครับเกมรับเหนียวแล้วเขามั่นใจด้วย บางทีมีเลี้ยงหลอก กองหน้าคีร์กีซสถานด้วยนะครับเด่นทั้งเกมรุกเกมรับเลยอีกคนนึงก็คือวีรเทพป้อมพันธ์ นะ วีรเทพนี่คือเก็บบอล เหนียวแน่นนะครับนะเก็บบอลดีสุดในแดนกลางทีมไทยแล้วนะครับคนนี้ แล้วเขาเล่นฉลาดผมว่าเซนส์เขาดีนะครับวีรเทพป้อมพันธ์เนี่ย ศุภชัยใจเด็ด ก็เด็ดสมชื่อนะครับอย่างที่บอกก็คือหาตำแหน่งเก่งนะอยู่ถูกที่ถูกทางนะช่วงท้ายเกมมีเสียวเพราะว่าศุภชัยเจ็บ นะลงเปลโดนหามออกนะครับแต่ว่า เราได้พัก4วันก่อนเจอโอมานนัด2นะครับ ต้องลุ้นกันว่าศุภชัยจะหายเจ็บทันหรือเปล่าไม่รู้เจ็บหนักแค่ไหนนะครับอันนี้ต้องเช็คดูอีกทีหนึ่งนะแต่หวังว่าน่าจะเจ็บ ไม่เยอะ นะครับหวังว่าอย่างนั้นนะครับหลังเกมโค้ชอิชิอิบอกว่านัดแรกมันก็เล่นยากอยู่แล้วล่ะนะครับแต่เราชนะได้เขาพอใจมากเลย อิชิอิ happy นะครับ การจัดทีมเนี่ยเขาพยายามเลือกนักเตะที่เคยเล่นด้วยกันให้มากที่สุด วงเล็บเปิดก็คือเรามีเวลาซ้อมน้อยก็ต้องเลือกตัวแบบนี้วงเล็บปิด อันนี้ผมพูดเอง <laughs> นะครับ ผลที่ออกมาถือว่าโอเคเลยนะครับอิชิบอกโอเค นะไอการที่เลือกใช้ไอตัวที่มันเล่นด้วยกันบ่อยเนี่ยมันมีส่วนทำให้ทีมเราชนะนะ อิชิยังชมศุภชัยใจเด็ดว่า เล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีนะครับเป็นคนสำคัญ ทำให้ทีมไทยชนะในเกมนี้นะ โอเคนัดแรกผ่านไปนะครับ3แต้มมาแล้วนะ3แต้มมาแล้วอีก2นัดที่เหลือ อย่างน้อยขอเพิ่มอีกสักแต้มหนึ่งอะนะ รวมๆแล้ว3นัดเนี่ยขอ4แต้มย้ำเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเราได้4แต้ม ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเรามีโอกาสเข้ารอบนะครับ ถ้าได้แค่3คะแนนเนี่ยมันยังเสียวอยู่นะ เอา4เหอะนะครับเอา4ให้ได้นะ แต่2นัดที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นงานยากสาหัสแน่นอน เมื่อวานนี้ ผมดูคู่ซาอุดิอาระเบียกับโอมานนะครับ ดูแล้วหนาว หนาวหนาว เห็นฟอร์มโอมานแล้วเฮ้ยทำไมมันดีกว่าที่คิดล่ะ โอมานเล่นดีกว่าที่กลัวไว้ซะอีกนะครับท่านผู้ชมครับโอเคเกมเนี่ย ซาอุชนะ 2-1 ก็จริงนะ แต่โอมานนี่คือแบบ เกมนี่คือ ดีแบบดีเลยอ่ะ <laughs> ดีเลยอ่ะสู้กับซาอุจนซาอุหนักใจนะครับท่านผู้ชมครับโอมานขึ้นนำก่อนด้วยนะครับจากจุดโทษของซาร่าอัลยายาอีนะครับยิงจุดโทษเข้าไป นำ 1-0 นะ โอมานนี่ตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับตัวใหญ่แต่ไม่ใช่เกะกะ <laughs> ตัวใหญ่แต่ไวนะครับเล่นเร็วนะ counter press ก็ดีนะครับครองบอลก็ชัวร์ทีมเวิร์กก็ดีมากเลย นะ ครึ่งแรกเนี่ย มีอยู่บางช่วงโอมานนี่ต่อบอลจนซาอุวิ่งพล่านเลย หาบอลไม่เจอนะครับท่านผู้ชมครับ โอมานดีขนาดนั้นจริงนะ แต่ครึ่งหลังซาอุมาพลิกเกมจากความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ส่งตัวสำรองลงมานะครับอับดุลรามานการิฟลงมาเลี้ยงแหวกโซโล่หลบ3คนเข้าไปยิงตีเสมอ1-1นะ เจอเทคนิคเฉพาะตัวเข้าไปโอมานตามไม่ทันเหมือนกันนะครับ ซาอุมาได้ประตูชัยในช่วงทดเวลาไป6นาทีนะครับอาลีอัลโบเลฮีหม่งเข้าไป จากลูกเตะมุมมีตัวหม่งต่อนะครับ แล้วโบเลฮีก็หม่งในจังหวะ2เข้าไปนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้เพราะว่าไลน์แมนยกธงล้ำหน้า นะ ยกธงล้ำหน้าเหมือนจะไม่ได้อ่ะไปเช็ค VAR นะครับ เช็ค VAR อยู่พักหนึ่งปรากฏกรรมการชาวออสเตรเลียนะครับเขาทำสัญญาณมืออย่างเงี้ยนะผู้ชมครับนะ ทำสัญญาณมือเงี้ยปึ๊บปึ๊บ นะแล้วก็ชี้ไปกลางสนามปึ๊บปึ๊บก่อน อย่างนี้มันหมายความว่าอะไรหมายความว่า ซาอุไม่ได้ประตูสินะ ทั้งคนดูทั้งคนภาคภาษาอังกฤษเนี่ยบอกว่าอ้าวอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้แสดงว่าซาอุไม่ได้เสมอดิ นะโอมานนี่คือเฮไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโอมานนึกว่าเฮ้ยได้คะแนนเว้ยเฮ้ยเกมจบเสมอ 1-1 อ่ะ นะ แต่ที่ไหนได้ ไอ้ปึ๊บปึ๊บแบบเนี้ยกรรมการบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไร ปึ๊บปึ๊บคือไม่เป็นไรให้ซาอุได้ประตู โอ้โหเกมมันพลิกตาลปัตรนะจากตอนแรกโอมานเฮนะครับ กลายเป็นว่าซาอุ เฮทีหลังดังกว่า <laughs> คือกรรมการทำมึนนะครับงงทั้งสนามอ่ะไอ้ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ พี่บอกว่าได้ได้ยังไงวะ <laughs> คืองงนะครับงงกันหมดเลยเมื่อวานผมดูผมก็มึน คนภาคภาษาอังกฤษก็งงว่าเอ้า ทำไมมันเป็นงี้วะเฮ้ยสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะครับเอาสุดท้าย ซาอุได้ประตูชัยนะครับช่วงทดเวลาเอาชนะโอมานไป2-1นะครับ จบแบบงงๆซาอุชนะจริงๆแล้วมันก็ตามฟอร์มแหละนะ แต่โอมานเนี่ยจริงๆแล้วคือแพ้แบบน่าเสียดายมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับแพ้แบบน่าเสียดายเลยนะ กองหน้าโอมาน2คน อิสซามอัลซาบีเบอร์7แล้วก็เบอร์11มูเซนอัลกัสซานี น่ากลัวทั้งคู่เตือนทีมไทยไว้เลยนะครับกองหน้าโอมานตัวเบ้อเร่อเลย นะตัวเบ้อเลย แต่เก็บบอลดีเทคนิคดีนะครับท่านผู้ชมครับ เบอร์ 20 ซาร่าอัลยายาอีที่ยิงจุดโทษเนี่ยก็จ่ายบอลดีนะครับ จ่ายบอลเหนือเลยนะ กองหลังตัวใหญ่แข็งแกร่งมากนะครับ เขาเป็นบอลที่แบบ เป็นบอลสมัยใหม่นะโอมานตอนนี้นะครับ จ่ายบอลดีมาก เล่นครองบอลดีทีมเวิร์กเยี่ยมนะครับ เปลี่ยนจากรับเป็นรุก เร็วนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตัวริมเส้นนี่คือเติมไวจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ โอเค เขาเล่นกับซาอุ ก็อีกแบบหนึ่ง แต่เจอทีมไทยเนี่ยโอมานคงจะเล่นอีกแบบแน่นอนนะครับ เจอซาอุเขาเล่นตั้งรับนะครับ แต่เจอทีมไทยโอมานต้องบุกแน่นอน เพราะว่านัดแรกเขาแพ้มา นัด 2เขาก็ต้องพยายามเอา 3 แต้มให้ได้นะครับ โอมานบุกใส่ทีมไทยแน่นอน ทีนี้ เราจะสู้กับเขายังไง มันอยู่ที่แผนของโค้ชอิชิอินะครับ เราเล่นกับโอมานเนี่ยคงต้องตั้งรับแล้วรอสวนกลับนะครับ เกมรับต้องแน่นนะ เคลื่อนที่ให้ไวเลย แล้วกองกลางต้องช่วยไล่เพรสนะครับ ต้องขยันกว่านัดแรก 2 เท่าอ่ะ กลางทีมไทยอ่ะต้องเพรสให้อยู่ ถ้าเพรสไม่อยู่เนี่ยหลุดไปถึงกองหลัง โอ้โห เกมรับไทย มีสิทธิ์ปั่นป่วนนะครับ โอมานไวจริงนะไวจริงแล้วเทคนิคดีมากนะครับ แล้วในเกมสวนกลับของทีมไทย ถ้าเราได้สวนมันต้องคมนะ ต้องคมนะครับ จะไปยิงชนเสาชนคานแบบนัดแรกไม่ได้ ต้องฉวยโอกาสให้ดีนะครับ นัด 2 โคตรละยากเลย <laughs> โคตรละยากเลย ผมนี่เสียวแทนทีมไทยว่าเฮ้ยเจอโอมานเนี่ยนะ เราต้องเน้นให้ดีครับท่านผู้ชมครับ และที่สำคัญคือ ถ้าไม่ได้ก็ต้องไม่เสีย สำคัญที่สุดถ้าไม่ได้ก็ต้องไม่เสียนะครับท่านผู้ชมครับ ทีมไทยเจอโอมานวันอาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์ที่ 21 มกราคม แข่ง 3 ทุ่มครึ่งเมืองไทยเหมือนเดิมนะครับ PPTV กับ T Sport 7 ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมเช่นกันนะ ย้ำว่าต้องส่งพลังไปช่วยเยอะๆเลยนะครับ นัดเจอโอมานเนี่ย ยากมาก <laughs> ยากมาก จริงๆแล้ว 2 นัดสุดท้ายเจอโอมานเจอซาอุ ยากทั้ง 2 เกมนะ 2 นัดสุดท้ายขออีกสัก 1 แต้มนะเว้ยเฮ้ย <laughs> รวมๆแล้วเป้าหมายเหมือนเดิม ขอ 4 คะแนนเพื่อเข้ารอบ เชียร์กันต่อไปครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วย คลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ